สิบล่างครับผมสิบล่างสูตรนี้ เดินมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เดินมาสิบสี่งวดนะครับแต่งวดที่ผ่านมา ออกแปดห้า หลุดนะครับ เข้าเลขห้าที่ หลักหน่วยนะครับ จะลองลงอีกสักงวดนะฮะเผื่อเขาเดินต่อนะครับผม ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับ สูตรเราใช้หลักแสนนะฮะ หลักแสนบวกร้อยบน หลักแสนก็คือเลขสาม บวก ร้อยบนคือเลขเจ็ดนะครับ สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสาม ได้แปดนะครับ งวดนี้ งวดประจำวันที่สามสิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แปดนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมครับเป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลขตามสูตรเท่านั้นไม่การันตีได้ว่าจะมาหรือไม่มานะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม